ตัวหนึ่งนอนอยู่ หลังบอมเอ
เฮ้ย
เส้นอะ
เฮ้ย
คุย
ป้า เมาส์เออเมาส์เหี้ย
ที่ขวากูโบเคน ไอ้เหี้ยข้างบนในสัตว์
ไม่อยู่ในไซส์เลย
กระโดดดรอป
บนหัวจ้า
เอาดิสัตว์ เอาดิสัตว์เอาดิสัตว์เพื่อนกู101กู101เอาดิสัตว์ เอาดิสัตว์เอ้ย
Op 4 eliminated.
เหี้ย
One Op 4 remaining.
ตายแล้วตาย โอ้ my god
Op 4 eliminated. Op 4 has located a bomb.
เออ
ล็อกตรงนี้ให้หน่อยดิไอ้แบงค์ล็อกหน้าต่างนี้ให้หน่อย
มา
เนี่ยยืนนี่ยืนนี่ ล็อกให้หน่อยมันน่าจะเนียน
ไม่น่าตาย เจอเหี้ย ถ้ากูเดินอย่างนี้นะ
เฮ้ยไอ้ค่าอะไรอ่ะ
ห้องนี้ใช่ไหม
ไม่มีตัวข้างหลังอีกมีตัวข้างหลังอีกมีตัวข้างหลังอีก
ห้องนี้ใช่ไหม
ตรงนั้นแหละเล็งรอเล็งรอเลยเล็งรอเลย
Impact. Loading new mags.
สัตว์ เชี่ย นิ้วก้อยไปโดนปุ่ม control ไอ้เหี้ย สวยก็
Op 4 eliminated. Mission successful.
โอ้
โอ้
ไอโยมตายตรงไหนเนี่ย
ตรงโลก
อยู่ไหนอ่ะ โอ้ my god โอ้
มีการปาสโมกกดเอ้ย อุ้ย
Op 4 eliminated.
ไอ้เหี้ย
The defuser is no longer in your possession.
เอาละ
The defuser has been recovered.
กูเพิ่งพูดอยู่หยกๆว่าไอ้ตัวเขาอย่าเพิ่งพังหน้าต่าง อุ้ยเหี้ย
Four last operator standing.
การัน
ให้กูแพ้กัน อาตีกูเหี้ย
โอ้
ถ้ามึงจะทำให้เกมมันดูลำบากขึ้นเลยเพื่อน
ไม่แพนเหรอ
ไอโยโดนยิงตายปอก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 
Diffusion initiated.
อู้ อู้
โอ้ย ไม่น่าใช่กูได้ทำเกมลำบาก ไอ้เหี้ย
กูโดนระเบิด3ลูกมาซีล็อกไอ้เหี้ยกูโดน3ตัวคอร์ส
อยู่ไหนบ้าง
ล็อกเกอร์แล้วก็ซ้ายหนึ่งแล้วก็ ใกล้ๆล็อกเกอร์อีกตัวหนึง
ฮับบอลมีปะ
โทรอีกรอบก็
ฮับบอลไม่เห็นนะ ไม่แน่ใจหรอก
เหี้ยโปโย
Can you breach? Can you breach? เฮ้ยไอ้กาเป็นสีดาวลุยเพลิงไอ้เหี้ย
มีตัวครับขันซีทีครับขันซีที
อ้อ
แม่โยไอ้เหี้ยโคตรเยอะ
ไอ้ก้าไหล ไอ้ก้าไหล ก้าไปก่อนหน่อยเพื่อน
Activating adrenaline surge.
เอ้า เอ้า
เฮ้ย
ไปโดนหัวใคร
เฮ้ย
ผู้
โอ้ยเหี้ยมันมาเอากูแต่กูได้เจาะแต่กูได้ต้องเจาะ ไม่ยิงไม่โดนยิงอุ้ย
จากไหนอ่ะ
แวร์
ที่ตรงหน้า หน้าทางเข้า โอ้ วันไหนดิ careful
มันดิดอยู่ไหนวะ
Rotation care.
Rotate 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 rotate.
The diffuser is now
Rotate.
Addicts, addicts, addicts. On my ping, on my ping, yellow ping. Oh, they're pushing on addicts. Thank you, thank you.
Op 4 last op.
Let's go attic.
You have dropped the diffuser.
เฮ้ย
Down to one friendly.
Right side.
สวยเพื่อน
Nice.
Op 4 eliminated.
เฮ้ย
บอก Bro, what the? Oh, Sophia on main stairs. No, that's not ace, ace. ไอ้ก้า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 
Op 4, last operator standing.
หน้ามึงเจอขวา
เล่นโทรศัพท์อยู่
Op 4 eliminated.
เชี่ยไป
Mission success.
I'm reloading.
ลากไปกู
ไกลไกลตัวหนึ่ง อุ้ยไอ้เหี้ยใน site ไอ้สัตว์ โอ้ยลืมเช็คใน site Bandit อยู่ใน site
Op 4 last operator standing.
สวย ตาย Bandit ตาย ฆ่าตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
By Op 4. Op 4 has located a bomb. You know what to do.
เอ้ย
เฮ้ย
รู้มารู้มารู้ แค่บีตาย
Reload.
ฮีโร่ตาย แว่บรแว่
จ่ายอีกรูดิ โอ้ยอาซามิเจ็บอ่ะอาซามิ on pipes
อุ้ยเอ้า
yellow pillar yellow pillar
Op 4 last
เสาเหลืองกับท่อ
น่าไหล
operator standing.
ท่อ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 อยู่ท่ออยู่ท่ออยู่ท่อ
หน้าขวานั่นแหละเออเฮ้ยว้าว ว้าว
pipes pipes pipes
Op 4 neutralized.
นี่กะลีปะมีตัวมีตัว
โดนบุ้ง
ไหนพุ่งวะ
Op 4 located a bomb. Protect it.
แพ้ละ
บุ้งหนาไอ้บุ้ง
ตาย
ฟิเตอร์ปะ
Op 4 last operator.
อยู่เอ้ยล็อบบี้ล็อบบี้เอ้ยเมนเมนไอ้ทันเมนไอ้ทัน ประตูเมนประตูเมน โอ้
สวยเพื่อน
4 eliminated.
my god
Mission successful.
What the fuck is going on, man? What the fuck?
Op 4 eliminated.
ไอ้เหี้ย
Mission.
แบบนี้
อุ้ยไอ้เหี้ยแฮดไอ้สัตว์
เฮ้ย
Op 4 last stop standing.
แฮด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 ข้างบนแฮดข้างบน
เมนมาเมนขอแล้วขอบายแล้ว
ซ้ายหรือขวา
อยู่ด้านขวามันเล่นโดนอยู่เล่นล่างปลอมอยู่มาซ้ายแล้วมาซ้ายแล้วมาซ้ายแล้ว
กูวิ่งหลอกมัน
Friendlies victorious.
ไอ้เหี้ย
Hostiles eliminated.
ไอ้เหี้ยดิโคตรเจ็บอ่ะ
บูบูบู
สวยตายหนึ่ง
เดี๋ยวบูทให้มันนึง
สวย
ในไซส์อีกตัว
ไอ้ห้องมอไซค์ห้องมอไซค์ห้องมอไซค์
โมโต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 ไอ้ตัวนี้ตัวนึงไอ้ขวามันลึกที่
อลิค่อนข้างเจ็บ
นะห้องมอไซค์มาเอ้ยตรงหน้ามึงหน้ามึง
Op 4 last operator standing.
เอ้ย อ๋อกูยิงล้ม
สวยก้าเฮีย
สวย So fucking noob ได้ปะ
เหี้ย
พังแล้ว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 
มีอีกปะมีอีกปะ
ไปอันหนึ่งอ่ะแม่มีแต่ไม่รู้อ่ะ มีอีกเหลืออันหนึ่ง
มึงยิงดิยิงดิ
ไม่มีหรอก
มึงลงสไปรัลเหรอ
อืม
แวร์
ไกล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 
ตาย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  ตายแล้ว
สวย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  ไอ้เหี้ย
อลูนี่ตาย เฮ้ยอยู่ไหน
เล็กเหนืออันนึงล็อกอยู่
อุ้ยไม่เห็นกูนะ
ตายตายตาย
One Op 4 remaining.
ข้างบนข้างบนมีตัวหนึ่งข้างบนข้างบนตัวนึงตัวท้าย เข้าไปเลยเข้าใจไปเลยเข้าใจไปเลย
สวยจัด
Op 4 eliminated.
Drip too hard I'm set too cold around
Friendly mission successful.
เยี่ย 14 คิว
my way เหี้ยกล้ามมันก็โหดเกิน
สองตาละติดกันสองตาละ
เหี้ยกล้ามมันมาวะ ไปเยี่ยวแป๊บเดี๋ยว
อะ
อีกตาก็ได้ไว้เฮียจบเร็ว
มาแป๊บ
ทำไมวันนี้ถ้า